สวัสดีค่ะพบพ้อกับช่องย่าศรีกินแซ่บสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ตอนนี้ย่าศรี พาคุณแม่มาหาหมอที่ตาที่ซำสูงจ้ะ พอดีมีตลาดนัดหาหมอเพิ่งจะเสร็จ ค่ำเลยก็เลยมาเดินนัด ซื้อของด้วยวันนี้ยังไม่ได้ซื้อของเนาะ ไปชมตลาดซำสูงนำกันค่ะ ตลาดตลาดบ้านๆเนาะ เออ พาไปทางนี้ทางนี้ สวัสดีค่ะพริกขายไงคะ พริกกิโลเท่าไหร่จ๊ะ
กิโลละเก้าสิบค่ะ
เอาครึ่งหนึ่งจ้า ซื้อพริกกับแม่ค้าก่อน <laughs> เอาหอมมัดหนึ่งพี่อิงไปเรียกเอาที่รวมกันด้วยลูก หอมรวมนะ เอาที่มีต้นหอมด้วยลูก เออ ใช่ค่ะ เอาพริกขึ้นพริกงามๆค่ะ เม็ดใหญ่มาก
จิ้งหรีดแม่
ขอถ่ายหน่อยนะ <laughs> โอ้ยกิลีดกิลีด เอาพี่น้องมึงกิลีดค่ะ เพิ่นเอามาขาย <laughs> ตลาดนะดุน หาพี่ยิงจ่ายตังค์หน่อย
ที่แม่ตรงเนี้ย จักบาท
จ่ายแบงค์ร้อยให้จ้ะ
กี่บาท ห้าสิบห้าบาท
ห้าสิบห้าบาท วันนี้ให้หลานสาวเป็นคนจ่ายตังค์ เออ
นี่เป็นเดียวเป็นหมอ
พาคุณยายมาหาหมอ พอสี่สิบห้าถือเอาพริกด้วยลูก เอาตังค์เก็บตังค์ก่อน เอา เก็บตังค์ก่อน เอาตังค์มาใส่นี่ก็ได้มา เออเอา ไปแล้วนะคะ เดินต่อค่ะ เดินต่อ ตลาดสีไหว้เหรอค่ะ ตลาดสีไหว้แล้ว เอ้ ได้พริกแล้วย่าสีได้พริกแล้ว พริกไม่มีพอดี อืมอาหารทะเลค่ะ อาหารทะเล นี่จานละร้อยน่ากินมากเลย เริ่มเริ่มเก็บของกันแล้วค่ะ เพราะว่ามันมันค่ำแล้วเนาะ จะวายแล้ว มันจะมาหาข้าวเหนียวหมูปิ้งกินซะหน่อย ปิดแล้วปิดแล้ว เก็บของหมดแล้วค่ะ <laughs> มันก็คงจะกลับแล้ว แม่ค้าซื้อน้ำพริกกะปิหน่อย ซื้อกับน้ำพริกกะปิถุงเท่าไหร่คะ ซื้อน้ำพริกกะปิสิบห้าบาทเหรอคะ จ้าเอาถุงหนึ่ง อะไรไม่เอาผักไปผัดเอาลูก กินน้ำพริกกะปิ จิ้มผักอ่ะลูกอ่ะ อ่า ตลาดจะวายแล้วค่ะ เป็นตลาดนัด จ้า คั่วกลิ้งก็มี อ่า เออ อันนี้น้ำมะพร้าว ยิ้มยิ้มมะพร้าวปั่นนมสด อืมเป็นตาแซ่บเนาะ ยิ้มยิ้มมะพร้าวปั่นนมสด เอาตังค์ทอนด้วยนะคะ คนอ้วน จ้า เดินต่อค่ะ เดินต่อ เก็บแล้วเริ่มเก็บกันแล้วค่ะ เออ อันนี้หมู อันนี้หมู อันนี้หอยแครง จ้า เอาอยากกินในนี่ เนี่ยไงขนม ชุดเท่าไหร่ครับ จะเอาชุดหนึ่งหน่อยจ้า ขนมขนมอะไรนะใบบัวเหรอ
ขนมดอกบัว
ขนมดอกบัว อาจจะเป็นจะเป็นบัวเล็ก <laughs> อันนี้จะเป็นบัวเล็ก เออ น่ากินนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ เออ ตลาดจะวายแล้ว ตลาดจะวายแล้ว <laughs> มาค่ำเนาะกว่าจะเสร็จจากคุณหมอเนาะตามคิว ตามคิวคุณยายหาคุณหมอเสร็จ อุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าน้อยก่อน อืม อันนี้ลูกชายหรือเปล่า โอ้ยโตกว่าคุณแม่แล้ว เก่งจังเลยลูก รู้จักทำมา หากินช่วยพ่อช่วยแม่เนาะ เก่งมากเลย นี่แหละเขาเรียกว่า มีลูกดี <laughs> หูจักคว่ำเนาะค่ะเนาะ มาซอยพ่อแม่ทำมาหากิน อ่ะลูกขอบคุณครับให้เจริญเจริญนะลูกนะ ครับ ไปแล้ว <laughs> อ่ะ
ซื้อน้ำส้มให้แม่ด้วย
น้ำส้มอยู่ไหนคะ คนอ้วนอยากกินน้ำส้มเหรอ ไหน ไม่มีแล้ว เก็บแล้ว
เอาอะไร มีน้ำส้มอย่างเดียว
เมื่อกี้กินหรือยังล่ะน้ำ เอาน้ำส้มนั่นแหละ เอาไปดูร้าน ร้านยำสิ โกโก้ โกโก้คุณหมี เข้มโคตรโคตร อันนี้ยำปูยำหอยนางรม โอ้ขายดีมากเลยยำยำน่ากินมากเลย อ่า คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะทุกท่าน ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีความสุขหลายๆเด้อพบกับซองย่าศรีกินแซ่บ ขอบคุณในหลายๆที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ย่าศรีค่ะ สวัสดีค่ะ